ดีครับแก้วนะครับกลับมาอีกแล้วครับกับเกม Roblox ใน map วาดความเร็ว และก็วันนี้เป็นบทความพัฒนาตนเองครับกิจวัตรง่ายๆเพียงแค่ 5 นาทีก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้นะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยมีสิ่งต่างๆมากมายที่คอยจะดึงเอาความสนใจของเราไปจากการทำงานยกตัวอย่างเช่น Facebook IG Twitter พวกแอปโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยทำให้บางทีเราลืมที่จะทำสิ่งสำคัญต่างๆสิ่งที่สำคัญต่อตัวเราจริงๆนะครับถ้าหากว่าเราสามารถจัดการกับสิ่งรบกวนเหล่านี้ออกไปได้แน่นอนว่าเราก็จะมีเวลาเหลือมากพอให้กับตัวเองนะครับมีวิธีดีๆหลากหลายที่ใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีต่อวันเท่านั้นเองก็สามารถช่วยให้เราบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าหากว่าเราทำสำเร็จเราก็สามารถไปถึงจุดหมายที่ตั้งเอาไว้ได้อย่างง่ายขึ้นแน่นอนและนี่คือเคล็ดลับของการใช้เวลาแค่ 5 นาทีช่วยคุณจัดการตารางแต่ละวันให้ดียิ่งขึ้นและมีเวลาให้กับตนเองมากขึ้นด้วยข้อที่1นะครับแบ่งเวลาไว้ทำสิ่งที่คุณรักบ้างในทุกๆวันลองแบ่งเวลาสัก 5 นาทีทำสิ่งที่คุณชอบดูสิแม้ใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเลยทีเดียวเมื่อคุณได้ให้เวลากับสิ่งที่รักและมันยังสามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจได้อีกด้วยชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นในทุกๆวัน 2. มั่นใจว่าคุณได้จัดลำดับความสำคัญดีแล้วลองสังเกตดูให้ดีในแต่ละเดือนคุณเสียเวลาไปกับสิ่งไร้สาระมากแค่ไหนดังนั้นมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องปฏิวัติตัวเองสักทีการจัดการตารางเวลาช่วยให้คุณสามารถโฟกัสกับสิ่งสำคัญได้จริงๆดังนั้นทุกๆครั้งที่คุณจัดตารางเวลาเอาไว้อย่าลืมจัดลำดับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องทำไว้ด้วยล่ะอย่าลืมนะทุกคนข้อที่3จัดกลุ่มตารางเวลาให้เป็นหมวดหมู่เมื่อคุณจัดตารางเวลาได้ชัดเจนขึ้นแล้วทีนี้ก็ลองจัดสิ่งที่ต้องทำให้เป็นหมวดหมู่เช่นหากมีหลายสิ่งที่คุณต้องทำในสถานที่เดียวกันก็ลองจัดให้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันซะเลยซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้คุณประหยัดเวลายิ่งขึ้นแถมทำให้ประสิทธิภาพมีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันอย่างเช่นการที่ผมเนี่ยมานั่งวาดรูปนะครับก็สถานที่เดียวคืออะไรผมใช้คอมพิวเตอร์1เครื่องเราก็จะจัดหมวดหมู่ว่าโอเคในคอมพิวเตอร์ทำอะไรบ้างก็มีไลฟ์ มีวาดรูปแล้วก็มีตัดต่ออีก3อย่างที่เราต้องทำนี่ก็คือการใช้คอมพิวเตอร์หลักๆประมาณนี้สมมติว่าคุณมีอีกหมวดนึงก็คือหมวดทำความสะอาดโอเคอาจจะไปล้างจานอาจจะไปล้างห้องน้ำอาจจะเก็บโต๊ะเก็บของอะไรเงี้ยก็จัดเป็นหมวดหมู่ไว้เราก็จะมา list ดูได้ว่าโอเคหมวดทำความสะอาดห้องมีอะไรบ้างทำอะไรไปแล้วบ้างหมวดคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างทำอะไรไปแล้วบ้างเราก็สามารถจัดการได้ง่ายมากยิ่งขึ้นข้อที่4กำหนดเวลา deadline เป็นตัวช่วยที่เพิ่มแรงผลักดันให้คุณได้เมื่อคุณจัดตารางเวลาไว้แล้วก็จำเป็นต้องกำหนดเวลา deadline ของแต่ละกิจกรรมเอาไว้ด้วยซึ่งมันจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะไม่ทำให้คุณพลาดวันประกันพรุ่งและทำให้คุณรู้สึกว่าต้องรีบลงมือทำในทันทีก่อนที่เวลาจะสิ้นสุดนะครับอย่างใครที่ตั้งเป้าหมายไว้หรือตั้งโจทย์ไว้กับตัวเองว่าโอเคเราต้องทำสิ่งนี้ ให้เสร็จนะ แต่ว่าเราไม่รู้ deadline ของตัวเองเราจะค่อยๆทำเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำเสร็จเมื่อไหร่ทำบ้างไม่ทำบ้างทำบ้างไม่ทำสุดท้ายมันจะผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยจนเราทำไม่เสร็จ เพราะงั้นให้ลองตั้ง deadline หรือว่าตั้งจุดว่าเราจะต้องทำงานนี้ให้เสร็จเนี่ยวันไหนให้มันชัดเจนแล้วเราจะอยากทำมากยิ่งขึ้นนะครับ 5. อย่าลืมลงมือทำวันละนิดเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เพื่อการบรรลุเป้าหมายใหญ่ๆ คุณควรใช้เวลาทำมันทีละเล็กทีละน้อยสะสมไว้ทุกวัน ในแต่ละวันก็ลองจดบันทึกที่คุณต้องทำมันไว้ ในเดือนในปีถัดๆไป สิ่งเหล่านี้มีส่วนช่วยการสานฝันของคุณให้เป็นจริงได้ในอนาคตข้างหน้า และหวังว่าเคล็ดลับการบริหารเหล่านี้จะมีประโยชน์แก่คุณ การจัดตารางเวลาเป็นทางลัดของชีวิตอย่างหนึ่ง มันสามารถทำได้ง่าย และสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ด้วยเช่นกัน เมื่อคุณรู้จักบริหารเวลาให้ดีแล้ว มันก็จะช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตคุณจริง ๆ ได้ และเติมเต็มชีวิตคุณให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น หากคุณทำสิ่งเหล่านี้ให้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันได้แล้วก็ไม่นานคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว จริง ๆ ขอบคุณสำหรับบทความดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับในเกม Roblox แบบวาดความเร็วนะครับ สวัสดีครับ แก้วนะฮะ